เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง It's on me. It's on me. เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ล้อเล่นน่ะ Just kidding. Just kidding. ล้อเล่นน่ะ จริงเหรอเนี่ย Are you serious? Are you serious? จริงเหรอเนี่ย โคตรเจ๋งเลย That's awesome. That's awesome. โคตรเจ๋งเลย เหนื่อยมากเลยวันนี้ I'm so exhausted today. I'm so exhausted today. เหนื่อยมากเลยวันนี้ อย่าคิดมากเลย Don't overthink it. Don't overthink it. อย่าคิดมากเลย เออ เข้าใจฟีลนั้นเลย Yeah, I feel you. Yeah, I feel you. เออ เข้าใจฟีลนั้นเลย แกทำได้อยู่แล้ว You got this. You got this. แกทำได้อยู่แล้ว เดี๋ยวฉันอยู่ข้างแกเอง I've got your back. I've got your back. เดี๋ยวฉันอยู่ข้างแกเอง แกนี่สุดยอดจริงๆ You're amazing, bro. You're amazing, bro. แกนี่สุดยอดจริงๆ ไปเที่ยวกันเถอะ Let's hang out. Let's hang out. ไปเที่ยวกันเถอะ สนุกโคตรๆเลย That was so much fun. That was so much fun. สนุกโคตรๆเลย อย่าหายไปอีกนะ Don't disappear again. Don't disappear again. อย่าหายไปอีกนะ ไว้คุยกันอีกนะ Let's catch up soon. Let's catch up soon. ไว้คุยกันอีกทีนะ แกโอเคไหมช่วงนี้ Are you doing okay lately? Are you doing okay lately? แกโอเคไหมช่วงนี้ เหมือนแกดูเหนื่อยๆนะ You look kinda tired. You look kinda tired. เหมือนแกดูเหนื่อยๆนะ มีอะไรให้ช่วยไหม Need any help? Need any help? มีอะไรให้ช่วยไหม ไม่ต้องห่วง ฉันอยู่ตรงนี้ Don't worry, I'm here for you. Don't worry, I'm here for you. ไม่ต้องห่วงนะ ฉันอยู่ตรงนี้ แกทำดีที่สุดแล้ว You did your best. You did your best. แกทำดีที่สุดแล้ว เรื่องนั้นช่างมันเถอะ Let it go. Let it go. เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ไปเดินเล่นกันไหม Wanna go for a walk? Wanna go for a walk? ไปเดินเล่นกันไหม วันนี้อากาศดีมากเลย The weather's so nice today. The weather's so nice today. วันนี้อากาศดีมากเลย ไปดูหนังกันเถอะ Let's go watch a movie. Let's go watch a movie. ไปดูหนังกันเถอะ ขอบคุณที่อยู่ข้างกันนะ Thanks for being there for me. Thanks for being there for me. ขอบคุณที่อยู่ข้างกันนะ อย่าลืมพักผ่อนบ้างนะ Don't forget to take a break. Don't forget to take a break. อย่าลืมพักผ่อนบ้างนะ ฉันหิวมากเลยตอนนี้ I'm starving right now. I'm starving right now. ฉันหิวมากเลยตอนนี้ อย่าลืมตอบแชทฉันนะ Don't forget to text me back. Don't forget to text me back. อย่าลืมตอบแชทฉันนะ นี่มันบ้ามากเลยนะ That's crazy. That's crazy. นี่มันบ้ามากเลยนะ ฉันอดหัวเราะไม่ได้เลย I can't stop laughing. I can't stop laughing. ฉันอดหัวเราะไม่ได้เลย จริงๆ น่ะ ฉันภูมิใจในตัวแกมาก Honestly, I'm proud of you. Honestly, I'm proud of you. จริงๆ นะ ฉันน่ะภูมิใจในตัวแกมากเลย ต่อไปครับ แกเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ You're such a good friend. You're such a good friend. แกเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลย ไปนั่งชิลๆกันไหม Let's just chill out. Let's just chill out. ไปนั่งชิลๆกันไหม แกอย่าหายไปอีกนะ Don't ghost me again. Don't ghost me again. แกอย่าหายไปอีกนะ รักแกนะเพื่อน Love you, buddy. Love you, buddy. รักแกนะเพื่อน แกเก่งกว่าที่คิดเยอะเลยนะ You're stronger than you think. You're stronger than you think. แกเก่งกว่าที่คิดเยอะเลยนะ อย่าโทษตัวเองเลย Don't blame yourself. Don't blame yourself. อย่าโทษตัวเองเลย เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น Things will get better. Things will get better. ทุกอย่างจะดีขึ้น แกไม่ต้อง perfect หรอก You don't have to be perfect. You don't have to be perfect. แกไม่ต้อง perfect หรอก ฉันเข้าใจแกจริงๆนะ I truly understand you. I truly understand you. ฉันเข้าใจแกจริงๆนะ อย่าฝืนเลย ถ้าเหนื่อยก็พัก Don't push yourself too hard. Don't push yourself too hard. อย่าฝืนเลย ถ้าเหนื่อยก็พัก เราอยู่ตรงนี้เสมอ I'm always here for you. I'm always here for you. เราอยู่ตรงนี้เสมอ แกอย่าลืมหาความสุขให้ตัวเองบ้างนะ Don't forget to make yourself happy. Don't forget to make yourself happy. อย่าลืมหาความสุขให้ตัวเองบ้างนะ ฉันเชื่อในตัวแกนะ I believe in you. I believe in you. ฉันเชื่อในตัวแกนะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไป This too shall pass. This too shall pass. เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไป ถ้าแกไม่ไหวก็บอกได้นะ If you're not okay, just say it. If you're not okay, just say it. ถ้าแกไม่ไหวก็บอกได้นะ อย่าลืมว่าฉันอยู่ข้างแกเสมอ Remember, I've got your back. Remember, I've got your back. อย่าลืมว่าฉันอยู่ข้างแกเสมอ แกทำให้ฉันยิ้มได้เสมอเลย You always make me smile. You always make me smile. แกทำให้ฉันยิ้มได้เสมอ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีขนาดนี้ Thanks for being such a good friend. Thanks for being such a good friend. ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีขนาดนี้ แกรู้ไหม ฉันโชคดีมากที่มีแก You know what? I'm lucky to have you. You know what? I'm lucky to have you. แกรู้ไหม ฉันโชคดีมากที่มีแก